ความตายพลิกจากอยู่ในนรกไปอยู่ในสวรรค์ได้ก็คือจะต้องมีลูกหลาน ที่ยังมีชีวิตอยู่ประกอบพิธีราชสูยะให้ผลบุญที่เกิดขึ้น จึงจะหนุนส่งให้อยู่ในสวรรค์เสวยสุขแทน ที่จะต้องตกนรกชดใช้กรรมตรงนี้ ตอนที่ สี่สิบเจ็ด คำแนะนำของฤาษีนารท อยู่มาวันหนึ่งฤาษีนารทซึ่งได้ชื่อว่าเป็นคนชอบท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ และยังมีความสัมพันธ์แน่นสนิทกับบรรดาพระราชาแคว้นต่างๆมากมาย ได้เดินทางมายังราชสำนักอินทรปรัสถ์ของ ท้าวยุธิษฐิระพี่ชายคนโตของพวกเจ้าปานทบ แน่นอนการเดินทางมาครั้งนี้ เจ้าปานทบ และพระนางสาวที่ได้ให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยม ฤาษีนารท ก็เหมือนคนอื่นๆที่เดินทางมายังกรุงอินปรัส ในระยะนี้นั่นก็คือมาเพราะได้ยินกิตติศัพท์ว่ามายสภาของกรุงอินทรปรัสถ์นั้นสวย สะดงดามวิเศษเลอเลิศกว่าใครในแผ่นดิน ฤาษีเลยถือโอกาสเดินทางมาเพื่อเยี่ยมชมให้รู้แน่ว่าเป็นจริงอย่างที่พูดพูดกันหรือเปล่าท้าวยุธิษฐิระยินดี เป็นอันมากที่จะนำฤาษีนารท เข้าไปเยี่ยมมายสภาท้าวยุธิษฐิระก็ไม่ต่าง อะไรจากเด็กน้อยตัวเล็กๆที่ได้ของเล่นชิ้นใหม่มาเพราะฉะนั้น จึงตื่นเต้น เป็นอันมากที่จะได้เอาของที่ตัวเองมีออกมาอวดออกมาแสดงอให้คนอื่น ได้ชื่นชมกัน ฤาษีนารทเองเมื่อได้เห็น มายสภาทุกซอกทุกมุมโดยมีท้าว ยุธิษฐิระทำหน้าที่พานามชมเป็นพิเศษ ก็รู้สึกตื่นเต้นตามไปด้วย พร้อมกับยอมรับ ว่างดงามอย่างที่ร่ำลือกันจริงๆเมื่อการนามชมเสร็จสิ้นยุธิษฐิระก็พา ฤาษีนารทมายังท้องพระโรงกลาง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการพาไปเที่ยวชมเมื่อแต่ละคนนั่งลงในที่อันเหมาะควรแล้ว ก็เปิดการสนทนาถามโน่นถามนี่กันตามธรรมเนียมก่อนที่ท้าวยุธิษฐิระจะเปิดหัวข้อสนทนา สำคัญโดยเริ่มต้นด้วยการถามฤาษีนารทขึ้นก่อนว่า
ท่านผู้เป็นที่เคารพของพวกเราข้าทราบว่าท่านเดินทางท่องเที่ยวไปในสามโลก ทั้งสวรรค์บาดาลและมนุษย์ท่านคงได้เห็นอะไรต่อมิอะไรมาก และคงจะมีสภาที่สวย สดงดงามเหมือนกับของข้าในที่อื่นๆบ้างหรอกข้าวอนท่านให้ช่วยเล่าให้ฟังเพื่อประดับสติปัญญาสักหน่อย
ฤาษีนารทได้ยินคำถามก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ก่อนจะพูดตอบกลับไปว่า
พูดตามจริงข้าเคยเห็นสภาที่คล้ายๆกับมายสภาของท่านในโลกอื่นเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นข้าอยากจะบอกกับเจ้าว่ามายสภาของเจ้าถือว่ายอดเยี่ยมที่สุด ในโลกมนุษย์ส่วนสภาที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นสภาของพระยมพระวรุณพระอินทร์พระรุทรหรือของพระพรหมก็ถือว่ามีความสวยงามเช่นกัน ซึ่งข้าจะเล่าให้เจ้าฟัง เป็นที่ที่ไป
หลังจากนั้นฤาษีนารทก็เริ่มเล่าให้ฟังถึงสภาของเทพต่างๆที่ตนได้เคยไปเยี่ยมเยือนมา เริ่มจากอินทรสภาของพระอินทร์โดยบอกกับท้าวยุธิษฐิระ ว่า
ที่นั่นพระราชาริจารย์แห่งอาทิตยวงศ์ทรงประทับที่บัลลังก์เคียงคู่กับพระอินทร์ถัดจากนั้น ก็ได้เล่าให้ฟังถึงราชสำนักอื่นๆเมื่อมาถึงราชสำนักของพระยมฤาษีนารทก็เล่าให้ฟังถึงบรรดา พระราชาแคว้นต่างๆในโลกมนุษย์ที่ยังประทับอยู่ที่นั่น รายพระนามของพระราชาที่อยู่ในราชสำนักของพรยมมีจำนวนมากเริ่มต้นด้วย พระราชายาทพระราชานาศักดิ์ซึ่งถือว่าเป็นต้นวงของกษัตริย์ในตำนาน และในตอนท้ายก็มีชื่อของท้าวสารตนุแห่งราชวงศ์กุรุรวมทั้งพระราชาปานธาตุพระบิดาของพวกเจ้าปานทบด้วย ก่อนที่จะเล่าให้ฟังถึงราชสำนักของเทพวรุณ และท้าวกุเวรเป็นลำดับสุดท้าย
ในระหว่างที่ฤาษีนารทเล่าให้ฟังท้าว ยุธิษฐิระนั่งเงียบตั้งใจฟังด้วยใจจดจ่อไม่พูดอะไรแทรกฤาษีนารทเมื่อเล่าจนเสร็จก็รอว่าท้าวยุธิษฐิระจะถามอะไรหรือเปล่า ซึ่งท้าวยุธิษฐิระก็ถามขึ้นว่า ท่านผู้เป็นที่เคารพแห่งเราเท่าที่ข้าได้ตั้งอกตั้งใจฟังท่านเล่ามาตั้งแต่ต้นข้ามีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมพระราชาที่สิ้นพระชนไปแล้ว ถึงไปปรากฏพระองค์ในสภาของพระยมไม่ใช่อย่างที่ข้าคิดมาตลอดหลายปีว่าพระราชาส่วนใหญ่น่าจะไปอยู่ที่อินทรสภาของพระอินทร์ข้ายังสงสัยเรื่องอื่นๆอีกด้วย ท่านฤาษีนารทท่านพูดถึงพระสหายของพระอินทร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพูดถึงท้าวหริจันทร์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งได้ร่วมนั่งบัลลังก์กับพระอินทร์ท่านฤาษีข้าสงสัยว่าท้าวหริจันทร์ทรงบำเพ็ญกุศลอันใดถึงได้มีฐานะเช่นนั้นพระองค์บำเพ็ญกุศลธรรมอันใดที่พระบิดาข้าท้าวปานทุม ได้กระทำถึงเป็นเหตุให้ได้นั่งบัลลังก์ร่วมกับพระอินทร์เท่าที่ข้าทราบพระบิดาของข้าเป็นคนที่บริสุทธิ์ที่สุดในบรรดามนุษย์ในโลกนี้พระองค์ไม่เคยตรัสคำใด ที่เป็นอสัตยวาจาข้าคิดว่าพระองค์เป็นเทพในหมู่มวลมนุษย์ข้าอยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ฤาษีนารทได้ฟังก็รับปากว่าจะเล่าเหตุผลเบื้องหลังให้ฟัง เพราะจริงๆแล้ว ที่เดินทางมาอินทรปรัสถ์ก็เพราะเรื่องนี้เป็นสำคัญฤาษีนารทแจกแจงเหตุผลให้ฟังว่า
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพระราชาหริจันทร์แห่งอาทิตยวงศ์ทรงเป็นโอรสของท้าวตรีสังกุ ซึ่งเป็นคนโปรดของฤาษีวิศวามิตรแถมพระราชาหริจันทร์เองก็เป็นพระราชาที่มีอำนาจมากพระองค์สามารถรบชนะและครอบครองอาณาจักรในโลกมนุษย์ไว้ในอำนาจได้ทั้งหมดแต่ที่สำคัญก็คือพระองค์ประกอบพิธีราชสูยะ ตรงนี้แหละที่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พระองค์มีสิทธิ์ครองบัลลังก์ร่วมกับพระอินทร์ข้าจะบอกกับเจ้าว่าพระราชาองค์ใด ที่ประกอบพิธีราชสูยะแล้ว จะสถานภาพแตกต่างไปจากพระราชาองค์อื่นๆ โดยสิ้นเชิงข้าเองได้พบกับท้าวปานทุพระบิดาของเจ้าซึ่งพระองค์ตรัสกับข้าว่าโอรสของข้าบัดนี้มีอำนาจมากกว่าใครในโลกถ้าหากยุธิษฐิระลูกของข้าประกอบพิธีราชสูยะแล้ว และก็จะทำให้ข้าสามารถไปอยู่กับพระอินทร์ได้เช่นเดียวกับท้าวสารตนุปของข้าด้วยท้าวยุธิษฐิระนี้ต้องถือเป็นพระประสงค์ของพระบิดาของเจ้าที่บอกฝากข้าม หาถึงเจ้าด้วยยุธิษฐิระข้าคิดว่าด้วยการสนับสนุนเกื้อกูล จากน้องๆปานทบของเจ้าอีกสี่คนรวมถึง การมีกฤษณะเป็นแรงหนุนสำคัญอีกคนหนึ่งข้าคิดว่าการประกอบพิธี ราชสูยะสำหรับเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบากแต่ประการใดข้าคิดว่าเจ้าคงพิชิตโลกนี้ได้และเมื่อท่านได้ประกอบพิธีดังกล่าวแล้ว ก็จะทำให้พ่อของเจ้าและบรรพบุรุษ ของเจ้าที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งพระราชสารตนุตนุและลูกๆของพระองค์สามารถเข้าสู่สภาของพระอินทร์ได้ข้ารู้ว่าการจะทำการนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายผู้ประกอบพิธีจะต้องบำเพ็ญโยคะด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งแต่ถ้าหากจะมีใครสามารถทำการนี้ได้ในเวลานี้ก็คงจะมีแต่เจ้าเพียงคนเดียว
พูดจบฤาษีนารทก็อวยพรให้กับพวกเจ้าปานทบ และเดินทางจากไปเพราะถือว่าภารกิจ ในการเดินทางมายังกรุงอินทรปรัสถ์ของตนเสร็จสิ้นแล้ว แต่ภารกิจของท้าวยุธิษฐิระเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น มาถึงตรงนี้เพราะเป็นประเด็นสำคัญมาก โดยเฉพาะสิ่งที่ฤาษีนารทได้นำเสนอให้กับท้าวยุธิษฐิระทราบจะเห็นได้ว่าบรรดาพระราชาที่ล่วงลับสิ้นพระชนม์ไปแล้วนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งที่ได้ขึ้นสวรรค์ นั่งประทับอยู่ในอินทรสภาของพระอินทร์ ส่วนอีกพวกหนึ่งต้องบอกว่าตกนรกเพราะการไปนั่งประทับอยู่ในยมสภาของพระยมในปโลกก็บอกให้รู้แล้วว่า มีสถานภาพเป็นเช่นไรแต่ที่เป็นจุดแตกหักสามารถเปลี่ยนชะตากรรมหลัง ความตายพลิกจากอยู่ในนรกไปอยู่ในสวรรค์ได้ก็คือจะต้องมีลูกหลาน ที่ยังมีชีวิตอยู่ประกอบพิธีราชสูยะให้ผลบุญที่เกิดขึ้น จึงจะหนุนส่งให้อยู่ในสวรรค์เสวยสุขแทนที่จะต้องตกนรกชดใช้กรรมตรงนี้แหละที่ทำให้ท้าวยุธิษฐิระต้องทำอะไรเกินตัวและนำความพินาศมาให้ในที่สุด